สวัสดีครับทุกท่านก็ขอต้อนรับเข้าสู่ AutoKiT นะครับ วันนี้เราพามาที่คาเฟ่บายอนคาเฟ่นะครับ อยู่ที่ชลบุรี วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดี <laughs> ไม่ได้มาคนเดียวเรามากันสามคน เออ ก็เขาบอกว่าที่นี่บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีแล้ว นอกจากคาเฟ่แล้วเนี่ยมันเป็นที่พักด้วย เป็นรีสอร์ทด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศที่บายอนคาเฟ่ชลบุรี เป็นคาเฟ่โทนอบอุ่นที่ซ่อนตัวอยู่กลางธรรมชาติ มุมสวยเยอะมาก มีทั้งโซน loft แบบเกาหลี หรือจะเป็นทั้งโซนสวน โซนกระจกก็มีนะครับ เป็น feel แบบเรียบง่าย แต่ละเอียด จนกลายเป็นหนึ่งคาเฟ่ที่มาแล้วรู้สึกสบายใจสุดๆครับ
ก้อนหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งครับ
ใช่ครับ
ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบสอง บาทครับ
สแกนได้ไหม
สแกนด้านนี้ ขอบคุณมากครับ นั่งรอที่โต๊ะได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพจดังลูกค้าบอกผมให้หน่อยนะครับผม
ได้ครับ
ด้านในจะเป็นโซนกระจกรับแสงธรรมชาติเต็มๆ ทำให้บรรยากาศดูโปร่งโล่ง ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่เหมาะกับการนั่งพักผ่อน ทำงานเบาๆ หรือมาถ่ายรูปเล่นกับเพื่อน บรรยากาศเงียบสงบ ไม่วุ่นวายมาก ทำให้ได้ใช้เวลาช้าๆ กับตัวเองแบบเต็มที่ เป็นสถานที่ที่อยู่แล้ว ยิ่งรู้สึกผ่อนคลายครับ
คาเฟ่บายอนก็อยู่ในส่วนของตัวเมืองจังหวัดชลบุรีสำหรับใครที่หาบรรยากาศที่แบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะแล้วก็นั่งดื่มคาเฟ่แล้วก็ดื่มบรรยากาศต่างๆ ที่นี่เหมาะสมมากๆครับ แล้วก็ตอบโจทย์
เป็นอย่างไรบ้าง
อร่อยนะ โอเคนะ ชอบนะ
อยากจะมาชิลๆพักผ่อนแล้วก็นอนใช้บริการกับทางรีสอร์ทที่นี่ก็มีบริการด้วยนะครับสำหรับอัตราค่าบริการสามารถสอบถามกับทาง front ได้อีกทีหนึ่งนะครับ
สำหรับชื่อบายอนมาจากต้นไทรที่เติบโตขึ้นเองตามธรรมชาติ เจ้าของร้านอยากให้ที่นี่เป็นเหมือนร่มเงาสงบ ที่ทุกคนเข้ามาแล้วรู้สึกได้พักใจ พักกาย เหมือนต้นไทรที่ให้ความร่มเย็นครับ สำหรับที่บายอนคาเฟ่จะเปิดตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ใครอยากจะมาบายอนคาเฟ่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรี หาไม่ยากครับ ขับรถมาได้สะดวกเลย มีที่จอดรถพอประมาณ เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ด้านท้ายคลิปนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับที่ Serene House Café ก็จะอยู่ในโซนชลบุรีนั่นเองนะครับบรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวเราติดตามกันครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่ที่ซีรินคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวตามมาครับ
ซิลินเฮาส์คาเฟ่ คาเฟ่ที่ชื่อบอก feel ได้ชัดเจนตั้งแต่แรกเห็น เพราะทันทีที่เดินเข้ามา สิ่งที่สัมผัสได้คือความเงียบสงบ และความสบายตาที่แผ่มาอย่างช้าๆ จากธรรมชาติรอบตัว บรรยากาศเหมือนบ้านพักกลางสวนที่ตั้งใจให้เราได้ผ่อนคลายจริงๆครับ
สำหรับคาเฟ่ที่นี่ตั้งแต่เดินเข้ามาก็เหมือนอารมณ์เหมือนแบบ กำลังจะพาเข้าไปใน มิติไหนสักมิติหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร
ทุกพื้นที่ของที่นี่ถูกล้อมด้วยต้นไม้สีเขียว แสงอ่อนๆ ลอดผ่านกิ่งไม้ให้ feel นุ่มสบาย พื้นที่กว้าง แต่ก็ไม่วุ่นวายครับ
และตอนนี้เราอยู่กันที่ซีรินคาเฟ่นะครับ การตกแต่งบรรยากาศที่นี่เนี่ยก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ มีบ่อที่เป็นโซนเลี้ยงสลับปลาคาร์ฟด้วย ก็นักท่องเที่ยววันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าวันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็คือตรงกับวันเสาร์พอดีนะครับ บรรยากาศที่นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็อากาศวันนี้เนี่ยโชคดีมากครับที่ผมมาถ่ายทำก็คือไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะว่าในคาเฟ่ซีรินคาเฟ่ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
การตกแต่งโซนภายในร้านออกแบบเรียบง่ายครับ และก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากโทนไม้และแสงธรรมชาติ ทุกมุมนั่งสบายจนรู้สึกเหมือนมาบ้านเพื่อนมากกว่ามาคาเฟ่ อุปกรณ์ที่นำมาตกแต่งภายในร้าน ส่วนใหญ่ก็จะมาจากไม้โดยเฉพาะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ ซิลินเฮาส์คาเฟ่จึงเป็นคาเฟ่ที่ไม่ได้มีแค่ความสวย แต่โดดเด่นในเรื่องของบรรยากาศ ความเงียบสงบ ความสบาย และบริการที่อบอุ่นจริงใจ และถ้าเดินอ้อมมาทางด้านข้างของร้าน จะพบกับอีกหนึ่งมุมที่เงียบสงบเป็นพิเศษ นั่นคือบ่อปลาคาร์ฟที่แหวกว่ายอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสีเขียว การได้ยืนมองปลาว่ายไปว่ายมา ทำให้รู้สึกผ่อนคลายแบบไม่ต้องพยายามเลยครับ ข้างๆกันยังมีเรือลำเล็กที่วางประดับอยู่ริมบ่อ เพิ่มเสน่ห์ให้มุมนี้ดูอบอุ่นเหมือนบ้านสวนต่างจังหวัดเลยครับ ให้ความรู้สึกเรียบง่าย แต่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เป็นอีกมุมที่ถ่ายรูปสวยมากๆ และเป็นจุดที่หลายคนชอบมานั่งพัก ฟังเสียงน้ำเบาๆได้อีกด้วยครับ มุมบ่อปลาคาร์ฟนี้เองที่ช่วยเติมความเงียบสงบให้ Serene House Café มากขึ้นไปอีก ทำให้ที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่ที่นั่งชิล แต่เป็นพื้นที่ที่ได้พักสายตาและหัวใจไปพร้อมๆกันครับ
สำหรับใครที่จะมาซีรีนคาเฟ่เดินทางไม่ยากเลย อย่างไรเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ ทุกคนสามารถมาตามพิกัดที่ผมแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ สำหรับที่นี่นะครับ ใครที่ อยากจะมาก็แนะนำให้มาช่วงเช้าๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาช่วงสายเที่ยงหรือบ่ายแล้วก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ ร้อนมากนะครับ
ร้อนมากครับ ไม่ไหว
บอกว่าก็ต้องเสี่ยงลุย ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ภาพดีๆ แล้วก็มูดดีๆ ก็คือต้องหันหน้ารับแสง แต่ว่าตอนนี้ตารับไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับ ก็คือเราจะไปร้านข้าว ซึ่งร้านข้าวตรงนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้อยู่ในแพลน <laughs> นะครับ แต่เห็นรีวิวว่าร้านข้าวนี้อยู่ติดทะเลด้วย เป็นที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
ก็เห็นนะหมีเล่นชิงช้า
A few moments later.
เรากำลังเดินทางไปร้านอาหารบ้านเรา ซึ่งก็อยู่ในตัวเมืองจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับสำหรับร้านอาหารที่อบอุ่น และก็เต็มไปด้วยรสชาติความเป็นบ้านๆแบบแท้จริง ที่นี่คือบ้านเราอาหารทะเลพื้นบ้าน ร้านที่ตั้งใจเสิร์ฟอาหารทะเลสดใหม่ และเมนูพื้นบ้านที่หากินได้ยากในเมืองใหญ่ ทันทีที่เดินเข้ามาในร้านบ้านเราอาหารทะเลพื้นบ้าน สิ่งที่สัมผัสได้ก่อนเลยก็คือ เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ ที่ลอยมาเป็นจังหวะ ลมทะเลเย็นๆพัดผ่านทำให้ทั้งร้านเต็มไปด้วยความสดชื่นแบบธรรมชาติที่ไม่สามารถหาได้ในเมืองใหญ่
อุ้ย ต้มยำ
น้ำดำ มันเหนียวติด
แต่เราอ่อนกว่าเชียร์
มันเหนียวติด
A few moments later.
และที่สุดท้ายวันนี้ครับที่ชลบุรีเราพาทุกท่านมาอยู่ที่ไร่คีรีบูรพาในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมปีหกเก้าเนี่ยก็จะมีการจัด เปลี่ยนจาก ไร่ทานตะวันเป็นสวนดอกไม้เนาะก็เพื่อให้ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวแล้วก็เข้ามา ถ่ายรูปครับหามุมเก๋ๆได้ด้านในก็จะมีการจัดตกแต่งดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยค่าอัตราค่าบริการที่นี่ก็อยู่ที่ห้าสิบบาทครับถ้าใครมาก็เดินทางไม่ยากเลยสามารถปักหมุดมาได้ครับโดยการพิมพ์ Google แล้วก็หาไร่คีรีบูรพาเนาะหาไม่ยากเลยเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน
วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ไร่คีรีบูรพา สถานที่ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติและสีสันของดอกไม้ที่บานสะพรั่งไปทั่วทั้งไร่ แค่ก้าวแรกที่เดินเข้าไป จะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียวครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่นี่
สวยดีครับผม
สวยดีนะครับ
สวยดี
ขอสามคำ
นะสวยมากมาย
เป็นยังไงบ้างครับที่นี่
ก็สวยดีครับ
ขอสามคำ
สวย สุด
สวยสุดๆ สำหรับที่นี่ถ้าใครอยากมานะครับ แนะนำเหมือนเดิมครับ คือมาช่วงเช้ารับรองว่าไม่ร้อนขนาดนี้
ในช่วงเช้า ลมเย็นๆจะพัดผ่านไร่เบาๆ แสงแดดอุ่นๆ ส่องลงบนดอกไม้ เป็นภาพที่โรแมนติกและสบายตาที่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง เดินลึกเข้าไปจะเจอกับทางเดินที่ล้อมรอบด้วยดอกไม้สูงระดับเอว เวลาลมพัด ดอกไม้จะเอนตัวไหวไปตามแรงลม ราวกับกำลังโบกมือทักทาย ยิ่งทำให้บรรยากาศดูมีเสน่ห์ นุ่มนวล และผ่อนคลายมากขึ้นครับ
จากวิดีโอที่พาทุกท่านไปดูเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของภายในงานเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตปิดคลิปกันที่ไร่คีรีบูรพานะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กด Follow ติดตามช่อง AutoKiT ด้วยนะครับ วันนี้ผมแล้วก็ทีมเพื่อนๆขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ